ท่านเป็นทั้งเหมือนคุณครูด้วย ไปพร้อมกันครับ
เบอร์นะครับนี่คือเราเปิดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ
สาร พวกเราก็มักจะมีความ หรือปัญหาความขัดแย้งทุกคน พร้อมทั้งขอเป็นกำลังใจ ให้มีความ เพื่อให้เด็กไทยพร้อมเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ
เบมิกาหมอเพชร สุวิชาดาหางป้อขอขอบคุณและก็มีการสองรางวัลวันนี้แล้วเดี๋ยว โอเค เอ่อจบไปแล้วสำหรับ จำนวนทั้งหมดยี่สิบกว่าชีวิตนะก็จะอยู่ ชั้นปหนึ่งหน่อย เอ๊ะครับ เป็นเป็นเป็น สวัสดีสวัสดีขอบคุณขอบคุณ ของ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาที่ มาในบอกห้ามต่อยใกล้พี่ นี่มันการหมัดยังไม่เป็นเลย เดี๋ยวจะมีการท่านในการ หนึ่งคูณหนึ่ง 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 เอาใหม่ ระดับที่สามของเขตอันนี้ต้องยากหน่อยสิบเอ็ด ไม่ต้องเก็บแล้วสุดท้าย โอ้พี่พายก็ได้พอประโยชน์ก็ได้ สี่สิบเก้า เกือบไป วิศวะตามทาง ทุกคนได้ท่าน